ศรีสุวรรณจี้ปปชสอบจริยธรรมนายกรัฐมนตรีเศรษฐาซื้อหวยช่วยหนุนนะครับขายเกินราคา ศรีสุวรรณยื่นหนังสือร้องต่อปปชนะครับขอให้สอบจริยธรรมนายกรัฐมนตรีนะครับ ปมนะครับที่ไปลงพื้นที่ซื้อหวยแพงฝ่าราคาที่กฎหมายกำหนด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปชเนี่ยสนามบินน้ำนนทบุรีนายศรีสุวรรณจันนาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อปปชเพื่อขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีฟักเงินซื้อหวยชุดนะครับงวดที่ผ่านมาตกใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซึ่งเป็นราคาที่เกินไปฝ่าที่สำนักงานสลากนะครับกำหนดอันเป็นนะครับการส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้แม่ค้าขายหวยกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามีโทษถึงทั้งอาญาและจริยธรรม กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วได้เดินทางพร้อมคณะทำงานลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชนพ่อค้าแม่ค้าและภาคเอกชนโดยเดินเท้านะครับออกจากพรรคไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีรถไฟฟ้าเพชรบุรี ไปลงที่สถานีสุทธิสารซึ่งระหว่างเดินทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดนะครับเมืองไทยภัทรย่านสุทธิสารนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้แวะดูแผงลอตเตอรี่และได้ฟักเงินซื้อลอตเตอรี่นะครับชุดละห้าใบรวมสิบสามชุดหกสิบห้าใบราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทตกใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโดยนายกรัฐมนตรีเป็นคนเลือกเองไม่ได้เปิดเผยว่าเลือกเลขอะไรบ้างแต่พ่อค้าแต่แม่ค้าลอตเตอรี่เผยภาพลอตเตอรี่บางส่วนที่ถ่ายไว้ก่อนที่นายเศรษฐาจะมาเลือกซื้อพบว่ามีตัวเลขสามตัวท้ายทั้งหมดนะครับเจ็ดชุดประกอบไปด้วยเลขตัวท้ายสามตัวสามเก้าเจ็ดนะครับสี่เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดและศูนย์สองห้า การซื้อหวยที่เกินราคาดังกล่าวเป็นการชี้ให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีให้การส่งเสริมสนับสนุนการขายหวยที่เกินราคาที่สำนักงานฉลากนะครับกินแบ่งรัฐบาลกำหนดเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายขัดหรือแย้งต่อนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการควบคุมราคาไม่ให้เกินแปดสิบบาทมาโดยตลอดนายศรีสุวรรณกล่าวต่อไปว่าการกระทำดังกล่าวพ่อค้าแม่ค้าขายหวยย่อมมีความผิดตามนะครับมาตรา แปดสิบเก้า แห่งพรบนะครับสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล สอง ห้าหนึ่งเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ในส่วนของผู้ซื้อนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม และมาตรา แปดสิบหก ถือว่าเป็นตัวการร่วมและหรือเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดอีกทั้งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงอาจจะมีความผิดเกี่ยวกับการฝ่าฝืนวิฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีกด้วย ด้วยเหตุดังกล่าวนะครับองค์กรนะครับรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำฟาร์มมาร้องต่อปปช.ขอให้ดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดนะครับตามทำรองคองธรรมของกฎหมายปปช.ในวันนี้และหลังยื่นปปช.แล้วได้เดินทางไปร้องต่อผอ.สำนักกอง กองฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่นะครับอยู่ตึกใกล้ๆกับปปช.ได้ดำเนินการสอบสวนและแจ้งความเอาผิดทางอาญากับผู้ขายฉลากเกินราคาทั้งผู้ขายและผู้สนับสนุนต่อไปด้วย ภายหลังจากการยื่นหนังสือที่ฝั่งสำนักงานปปช.แล้วนายศรีสุวรรณได้นำเอกสารเดินทางไปยื่นเรื่องเพิ่มเติมที่สำนักงานกองฉลากรัฐบาลที่อยู่ติดกันในทันทีก็ต้องบอกนะครับว่าก็เป็นเรื่องที่ คิดเอาไว้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับว่าการที่นายกเศรษฐาเนี่ยไปซื้อหวยราคาขนาดนี้จะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าแล้วแน่นอนครับว่าก็เข้าทางนักร้องนะครับเข้าทางนักร้องก็นักร้องไปร้องเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้มีการรณรงค์ให้ซื้อนะครับหวยแล้วก็ให้ขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับในราคา แปดสิบบาท แปดสิบบาทแต่คิดดูว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นถึงระดับนายกรัฐมนตรีซื้อใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วประชาชนทั่วไปจะซื้อใบละแปดสิบบาทได้ยังไงเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดนะครับชัดแล้วยกเลิกใช้รัศมี สี่ กิโลหรือไม่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็เป็นที่สงสัยกันนะครับว่าเรื่องของเงินดิจิตอลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคำว่า สี่ กิโลเนี่ยจะยังใช้รัศมี สี่ กิโลหรือเมื่อมีเงื่อนไขอะไรล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาแบบนี้ครับอัปเดตนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยล่าสุดนะครับใช้รัศมี สี่ กิโลชัดเจนแล้วยกเลิกหรือไม่เศรษฐาย้ำถึงความจำเป็นพร้อมปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเศรษฐานะครับที่ประชาชนให้ความสนใจและติดตามเป็นพิเศษเนี่ยก็หนึ่งในนั้นก็คือนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เงินผ่านกระเป๋าตังดิจิตอลวอลเล็ตแต่ดูจากเงื่อนไขในบางข้อหลายคนก็มีข้อกังขาโดยเฉพาะนะครับข้อจำกัดเรื่องของการใช้จ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ในรัศมี สี่ กิโลเมตรเนี่ยจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านซึ่งหลายคนนะครับเริ่มมาทำงานในกทมแต่ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะทำอย่างไรหากไม่ได้กลับไปใช้ก็อาจถูกตัดสิทธิ์หรือไม่นะครับคมชัดลึกอัปเดตข้อมูลนะครับของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดเป็นแบบนี้ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการชี้แจงถึงนโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด ซึ่งในในส่วนของนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนะครับหลายคนกังวลในเรื่องของรัศมี สี่ กิโลเมตร เรื่องนี้ตระหนักดีว่าชนบทบางพื้นที่เนี่ยอาจมีร้านค้าไม่เพียงพอ จึงต้องขอดูรายละเอียด และจะดำเนินการให้เหมาะสมตามคำแนะนำของสมาชิก ส่วนเรื่องของระยะเวลา หก เดือน เรื่องนี้จำเป็น เพราะเราต้องให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นระยะเวลาที่ตั้งไว้จึงสำคัญมาก ส่วนในประเด็นที่บางคนต้องการให้ยกเลิกนะครับการใช้รัศมี สี่ กิโลเมตรนะครับนายเศรษฐาย้ำว่าเรื่องนี้เราตระหนักดีนะครับ ชนบทบางพื้นที่อาจมีร้านค้าไม่เพียงพอจึงต้องดูรายละเอียดและดำเนินการให้เหมาะสมตามคำแนะนำของสมาชิกส่วนเรื่องระยะเวลา หก เดือนนะครับตอนนี้เรื่องของเศรษฐกิจภูมิภาคต้องใช้การกระตุ้นถ้าเกิดคนมีถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดใดก็ควรใช้ที่นั่นซึ่งมีเวลาถึง หก เดือนในการกลับไปเยี่ยมบ้านพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉะนั้นรัศมี สี่ กิโลต้องคงเอาไว้ยกเว้นบางเขตอาจจะต้องมีการขยาย ด้านนายจุรพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับกล่าวว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทใช้ยังไงสำหรับเงื่อนไขและรายละเอียดของโครงการต่างๆเนี่ยเช่นนะครับการกำหนดใช้ การกำหนดให้ใช้จ่ายนะครับกับร้านค้าในระยะในระยะรัศมี สี่ กิโลเมตรตามที่อยู่ทะเบียนบ้านนั้นขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาถึงความเหมาะสมพร้อมยืนยันว่ารายละเอียดและเงื่อนไขจะมีการกำหนดให้มีการยืดหยุ่นและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการใช้จ่ายของประชาชนโดยจะต้องหารือถึงแนวทางต่างๆนะครับถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วย เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็เป็นคำถามนะครับว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้างนะครับใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิดตั้งแต่ร้านโชห่วยร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่จะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคนะครับเครื่องมือทำมาหากินนะครับได้ทั้งนั้นรวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่งด้วยยกเว้นอบายมุขเช่นนะครับบุหรี่สุรายาเสพติดไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้นะครับจ่ายค่าเทอมได้ จ่ายค่าเทอมได้ดาวน์รถได้นะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับอยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้นะครับแต่ว่านะครับจ่ายค่าเทอมเนี่ยได้ดาวน์รถก็ได้นะครับค่าน้ำค่าไฟอยู่ในระหว่าง รับฟังความคิดเห็นนะครับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะอยู่ระหว่างความคิดเห็นว่าได้หรือไม่ได้ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซื้อทองได้ไหมอาจไม่สามารถซื้อทองได้เนื่องจากอยู่ในข่ายของการลงทุน นะครับเช็คชัดๆอีกครั้งเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใครได้บ้างได้อย่างไรนะครับก็คือคนที่จะได้นะครับก็คือประชาชนเนี่ยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปรวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆเช่นคนพิการคนชราได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหมดนะครับเข้ากับเข้าดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแบบเต็มจำนวนไม่มีการหักลบก็คือว่าคนที่ได้นะครับอยู่แล้วก็คือคนพิการคนชราเนี่ยนะครับตรงนั้นก็ได้ไปแต่ตรงนี้ก็ยังได้รับอีกหมื่นบาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนด้วยเพราะระบบจะผูกกับบัตรประชาชนแต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ ไม่มีปัญหานะครับสามารถใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับโค้ดส่วนตัวเนี่ยไปใช้บริการได้ ซื้อของในรัศมีรัศมีสี่กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตาตามที่อยู่นะครับตามทะเบียนบ้านก็คือซื้อของเนี่ยภายในรัศมีสี่กิโลนะครับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับจะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคหรือเครื่องมือทำมาหากินได้ทั้งนั้นหากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าสามารถขยายได้แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านจำเป็นจะต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้นนะครับแล้วก็ ใช้ให้หมดนะครับภายในระยะเวลาหกเดือนจะใช้ครั้งเดียวเลยหรือทยอยใช้ก็ได้นะครับใช้เทคโนโลยีแบบบล็อกเชนไม่ใช้แอปเป๋าตังนะครับคาดจะเริ่มใช้เนี่ยวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายกังวลว่าหากในระยะเวลาหกเดือนประชาชนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือกทมแต่มีทะเบียนบ้านอยู่ในภูมิลำเนาเกิดอาจจะกลับมาใช้ไม่ทันนะครับซึ่งน่าจะมีหลายคนที่เสียสิทธิ์และเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะต้อง ชัดเจนและก็ต้องจับตามองก็คือว่าเรื่องของคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านกลางจะทำยังไงเพราะว่าประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านกลางอันนี้จำนวนเยอะมากนะครับจะวัดยังไงจะวัดจากตรงไหนสี่กิโลก็ต้องเป็นคำถามตั้งเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ สมชัยให้คะแนนนะครับเศรษฐาตอบสภาได้แค่ เจ็ดจุดสองห้า ต่ำกว่ามาตรฐานขยี้ซ้ำไม่ตรงปกนะครับสมชัยเนี่ยให้คะแนนเศรษฐานะครับตอบกลางสภาได้แค่ เจ็ดจุดห้า ต่ำกว่ามาตรฐานขยี้ซ้ำนโยบายใดไม่ตรงปกนะครับหน่อมแนมชี้ภูมิธรรมเนี่ยรัฐมนตรีไม่ตรงปกส่วนสุริยะรัฐมนตรีทะลุปกนะครับวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหก นายสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนานะครับมหาวิทยาลัยรังสิตโพสต์เฟซบุ๊กกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะรัฐมนตรีนะครับแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับบรรดาเรื่องไม่ตรงปก หนึ่งก็คือนโยบายหาเสียงเนี่ยดุดันนะนโยบายทำงานหน่อมแนมเช่นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนะครับแก้รัฐธรรมนูญกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นสองก็คือนโยบายหาเสียงเนี่ยตัวเลขและกรอบเวลาชัดเจนแต่ในเล่มหายเกลี้ยงเช่นค่าแรงขั้นต่ำเรื่องของเงินเดือนปริญญาตรีนะครับค่าโดยสารรถไฟฟ้าสามนโยบายชัดแต่ชี้แจงไม่ชัดเช่นเรื่องเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับแจกแน่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดแต่ชี้แจงแหล่งที่มาของเงินไม่ได้ไม่กู้ไม่ใช้กองทุนไม่ขายทรัพย์สินแต่จะทำอย่างไรตอบไม่ได้ สี่รัฐมนตรีเนี่ยไม่ตรงปกนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่ตอบเรื่องการค้านะครับต่างประเทศสักแอะแต่ตอบเรื่องแก้รัฐธรรมนูญชอดชอดชอดนะครับ ห้านะครับรัฐมนตรีทะลุปกนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมในเอกสารนโยบายไม่มีเรื่องค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนะครับแกแถลง ทำสองสายแดงกับม่วงทันทีในสามเดือนแล้วตั๋วร่วมนะครับทุกสายยี่สิบบาทในสองปี นอกจากนี้นะครับยังให้คะแนนนายเศรษฐาจากการพูดหกครั้งครั้งที่หนึ่งเนี่ยแถลงนโยบายเจ็ดทับสิบตื่นเต้นอ่านผิดหลายจุดนะครับครั้งที่สองเนี่ยตอบคำถามช่วงเย็น เจ็ดจุดห้า ทับสิบ รีแลกซ์มากขึ้นแต่ยังเน้นนะครับอ่านตอบครั้งที่สามเนี่ยก็คือวันที่สองตอบเรื่องของค่าแรงนะครับขั้นต่ำแปดทับสิบเนี่ยยังสื่อสารไม่ดีไม่ชัดเจนเรื่องสี่ร้อยหรือหกร้อยครั้งที่สี่เนี่ยก็คือเย็นวันที่สองตอบในชวนหลีกภัย สิบทับสิบ ดูมีวุฒิภาวะตอบจากใจไม่อ่านนะครับครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับค่ำวันที่สองใช้อารมณ์ตอบก้าวไกลอย่าด้อยค่านะครับทหาร สี่ทับสิบ จุดเดือดต่ำไปหน่อยนะครับด่านายกไม่ว่าด่าทหารไม่ได้ ครั้งที่หกเนี่ยนะครับเที่ยงคืนครึ่งกล่าวปิด เจ็ดทับสิบ ยังอ่านเอกสารเป็นหลักไม่ตอบคำถามรีบปิดเพราะดึกนะครับเฉลี่ยหกครั้ง เจ็ดจุดสองห้าทับสิบ ต่ำกว่ามาตรฐานรอรุ้นผลงานจริงๆอีกทีนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์จาก นักวิชาการจากนักวิเคราะห์จากการแถลงนโยบายและการตอบคำถามนะครับของนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้หลังจากแถลงนโยบายเสร็จก็จะมีการวิเคราะห์เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับมีการวิเคราะห์เรื่องต่างๆนานาเราก็เอาข้อมูลเอามาให้ทุกคนได้รับทราบกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ มติครม.ลดค่าไฟเหลือ สี่บาทสิบ สตางค์นะครับเริ่มกันยานี้จ่ายเดือนแรกนะครับข้าราชการสองรอบต่อเดือนจ่ายเงินเดือนนะครับ ของข้าราชการเนี่ยสองรอบต่อเดือนก็คือมีมติครม.เนี่ยนะครับลดค่าไฟเหลือนะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับเริ่มกันยานี้แล้วก็มีการจ่ายเงินเดือนนะครับข้าราชการเนี่ยสองรอบต่อเดือนโอ้โห จ่ายเงินข้าราชการสองรอบต่อเดือนเลยครับมติครม.เนี่ยลดค่าไฟเหลือ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วยเริ่มทันทีรอบบินกันยายนนะครับจ่ายเงินเดือนข้าราชการเนี่ยสองรอบต่อเดือนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายดีเดย์หนึ่งมกราคมปีหน้าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงผลประชุมครม.ว่าวันนี้เพิ่งจบการประชุมครม.นัดแรกซึ่งปกติโฆษกรัฐบาลจะเป็นผู้แถลงเองแต่วันนี้เข้าใจว่าสื่อมวลชนอยากได้ยินอะไรที่ดีๆที่ครม.นัดแรกนำออกมาตนก็จะแถลงโดยสังเขปโดยโฆษกรัฐบาลจะเป็นผู้แถลงรายละเอียดในครั้งในเรื่องนะครับทั้งหลายเนี่ยอีกทีหนึ่งพูดคุยกันในที่ประชุมครม.นายเศรษฐาได้กล่าวว่านะครับได้มีการประชุมสรุปวาระครม.หลายเรื่องเรื่องแรกที่พูดคุยคือการจัดตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติครบรอบนะครับเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีหน้านะครับให้สมพระเกียรติและขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้มีก็คืออยากให้เกิดขึ้นนะครับเราจึงสั่งการไปเลยนะครับเพื่อให้แก้ปัญหาความเห็นต่างในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เห็นชอบให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้งนะครับคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางการทำประชามติยึดเอาแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ โดยใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบกติกาที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องที่สามก็คือเรื่องของเรื่องของนะครับวีซ่าฟรีชั่วคราวนะครับเพื่อไม่ให้มีการสับสนนะครับวีซ่าฟรีหมายถึงว่ายกเลิกการนะครับขอเดินทาง เข้าประเทศไทยของประเทศจีนและประประเทศคา คาซัคสถานนะครับคาซัคสถานนะครับซึ่งเรื่องที่คาดว่าทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้ทำอย่างเป็นทางการโดยแฝงประเทศคาซัคสถานมาด้วยนะครับเพราะเป็นชาติที่อยู่ในเขตยุโรปซึ่งมีภาภาวะฤดูหนาวที่รุนแรงและดูจากสถิติถือเป็นประเทศที่อยากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆกราฟอยู่ในแนวขึ้นตลอด ทั้งสองประเทศนี้จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เป็นการยกเว้นชั่วคราวเพื่อดูผลกระทบทั้งหลายนะครับยืนยันว่าเมื่อวันที่สองเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนได้พูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมาความมั่นคงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเพื่อให้แน่ใจว่าทุกภาคส่วนพร้อมรองรับนายเศรษฐากล่าวว่าเรื่องที่สี่นะครับมีการตั้งคณะกรรมการนะครับซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไป เป็นการดึงศักยภาพของประชาชนชาวไทยทุกคนออกมาเพื่อเสริมสร้างรายได้นะครับเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนส่วนการพักหนี้เกษตรกรได้ตกลงกันนะครับซึ่งจะพักหนี้เกษตรกรในธุรกิจขนาดเล็กนะครับเป็นเวลาสามปี นะครับเรื่องที่สี่นะครับ เป็นเรื่องที่เรานะ เรื่องที่เรื่องที่เจ็ดนะครับเป็นเรื่องที่เราไม่เคยพูดกันนะครับผมไม่ได้แย้มนะครับถึงเรื่องนี้เลยแต่ผมตระหนักดีว่าเรื่องกระแสเงินสดของทุกคนในกระเป๋าเป็นเรื่องสำคัญเราจึงดำริให้เปลี่ยนการจ่ายเงินของข้าราชการจากเดือนละหนึ่งรอบเป็นเดือนละสองรอบโดยรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งและคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปซึ่งต้องแก้ไขระบบอะไรหลายอย่างนะครับอย่างจึงหลายๆอย่างนะครับจึงทำได้เลยไม่ได้ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อย ได้เยอะพอสมควรถ้ามีการแบ่งจ่ายเงินสองรอบจะไม่ต้องนะครับไปกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานายเศรษฐากล่าว นายเศรษฐากล่าวว่าค่าไฟเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พูดคุยกันลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกิโลวัตต์นะครับต่อชั่วโมงจาก สี่จุดสี่ห้า เชื่อว่าเยอะกว่าที่ประชาชนคาดไว้โดยจะเริ่มในรอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปส่วนการลดราคาน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสูงสำหรับค่าขนส่งให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรเข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้โดยทั้งหมดนี้เป็นคร่าวๆนะครับที่ตนคิดมาว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมครม.นัดนี้อย่างไรก็ตามคณะโฆษกนะครับจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งผู้สื่อข่าวถามว่าในส่วนของน้ำมันเบนซินจะพิจารณาหลังจากนี้หรือไม่นะครับนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องน้ำมันเบนซินก็พูดคุยกันแต่ต้องดูให้ดีถึงกลุ่มผู้เดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวก็จะตกเป็นมาตรการการค่อยๆทยอยออกมานะครับก็ต้องบอกกันนะครับอันนี้เป็นการประชุมครม.นัดแรกโดยที่นะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์เองมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ เศรษฐามอบภูมิธรรมตั้งคณะกรรมการศึกษาทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญยึดแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเศรษฐาแย้มนะครับจะเค้นมาตรการเพื่อประชาชนออกมาอีกขอให้รอต่อไปมอบภูมิธรรมตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามตินะครับแก้รัฐธรรมนูญเปิดประชาชนร่วมออกแบบประชาธิปไตยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหก ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงภายหลังการประชุมนะครับคณะรัฐมนตรีครม.ว่าวันนี้นะครับการประชุมนะครับครม.นัดแรกซึ่งมีวาระหลายเรื่องนะครับโดยเรื่องที่ทุกคนอยากให้มีอยากให้เกิดขึ้นเราจึงสั่งการแก้ไขปัญหาความเห็นต่างในรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ โดยที่ประชุมครม.เห็นชอบให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติยึดเอาแนวทางนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญโดยใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยออกแบบนะครับกติกาที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น นายกกล่าวว่าที่ประชุมได้ตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไปเพื่อที่จะดึงศักยภาพของคนไทยออกมาเพื่อส่งเสริมรายได้นะครับเพื่อให้โอกาสนะครับกับประชาชนทุกคนนะครับส่วนการพักหนี้เกษตรกรได้มีการตกลงกันซึ่งจะมีการพักหนี้เกษตรกรและภาคธุรกิจขนาดเล็กเป็นเวลาสามปีผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากการแถลงข่าวเสร็จซึ่งมีทั้งมาตรการลดค่าครองชีพพักหนี้เกษตรกรและ เอส เอ็ม อี รวมถึงนะครับฟรีวีซ่านายเศรษฐาได้เดินทางกลับไปยังตึกไทยคู่ฟ้าโดยชูนิ้วโป้งพร้อมบอกกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งอย่างอารมณ์ดีว่าเป็นเรื่องที่บรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนและจะพยายามเค้นออกมาอีกให้รอต่อไปจะพยายามอย่างเต็มที่ก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือเป็นนะครับเรื่องของนะครับการแก้รัฐธรรมนูญก็คือออกมาแล้วนะครับให้คนที่ดูแลนะก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับก็จะต้องไปตั้งคณะกรรมการในการศึกษาแนวทางในการทำประชามติในการแก้ประชามติก็ต้องรอดูนะครับว่าแนวทางจะเป็นยังไงและออกมาในรูปแบบไหนสสรจะมาการจากการแต่งตั้งนะครับของประชาชนทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะมาในรูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับครม.มีมติพักหนี้เกษตรกรธุรกิจขนาดเล็กสามปีไฟเขียววีซ่าฟรีชั่วคราวสองประเทศนะครับครม.มีมติพักหนี้เกษตรกรนะครับธุรกิจขนาดเล็กสามปีไฟเขียววีซ่าฟรีชั่วคราวสองประเทศทั้งจีนและคาซัคสถานนะครับเริ่มยี่สิบห้ากันยายนสองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับหกเจ็ดนะครับ แม้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันที่สิบสามกันยายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงภายหลังการประชุมรัฐมนตรีหรือครม.ว่าวันนี้เพิ่งจบการประชุมครม.นัดแรกปกติโฆษกรัฐบาลจะเป็นผู้แถลงแต่วันนี้เข้าใจว่าสื่อมวลชนอยากได้ยินอะไรดีๆที่ครม.นัดแรกนำออกมาตนก็จะแถลงโดยสังเขปโดยโฆษกรัฐบาลจะเป็นผู้แถลงในรายละเอียดในเรื่องทั้งหลายที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมครม.
นายเศรษฐาได้กล่าวว่าหนึ่งในเรื่องของพิจารณาและน่าสนใจก็คือเรื่องวีวีซ่าฟรีชั่วคราวเพื่อไม่ให้สับสนวีซ่าฟรีหมายความว่ายกเลิกการขอเดินทางเข้ามาในประเทศไทยและประเทศจีน การเข้ามาในประเทศไทยของประเทศจีนและประเทศคาซัคสถาน ซึ่งเรื่องนี้คาดว่าทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้ทำอย่างเป็นทางการโดยแฝงประเทศคาซัคสถานมาด้วยนะครับเพราะเป็นชาติอยู่ในเขตของยุโรปที่มีภาวะฤดูหนาวรุนแรงและดูจากสถิติถือเป็นประเทศที่อยากเดินทางเข้ามาประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆกราฟอยู่ในแนวขึ้นตลอด โดยทั้งสองประเทศนี้จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เป็นการยกเว้นชั่วคราวเพื่อดูผลกระทบทั้งหลายยืนยันว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนได้มีการพูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเพื่อให้แน่ใจทุกภาคส่วนพร้อมรองรับนอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไว้เป็นการดึงศักยภาพของประชาชนคนไทยนะครับทุกคนออกมาเพื่อเสริมสร้างรายได้นะครับเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนคนไทยทุกคนส่วนเรื่องของพักหนี้เกษตรกรตกลงกันจะพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยเป็นเวลาสามปี ด้านนางสาวสุดาวันหนุนนะครับสุภกิจโกศลรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบยกเว้นเรื่องของการขอวีซ่านักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานเป็นระยะเวลาห้าเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก จนถึงกุมภาพันธ์ หกเจ็ด การยกเว้นการยื่นนะครับวีซ่านักท่องเที่ยวจีนจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนักท่องเที่ยวปัจจุบันที่มีอยู่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมมกราคมจนถึงวันที่ สิบ กันยายน หกหก เพื่อให้นักท่องเที่ยวจีนถึงเป้าหมาย ห้า ล้านคนนะครับส่วนการยกเว้นการขอวีซ่าให้นักท่องเที่ยวคาซัคสถานด้วยนั้นเนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเมื่อถามว่าจะทำให้รัฐสูญเสียงบประมาณเท่าไหร่นางสาวสุดาวรรณกล่าวว่าไม่อยากให้ไปโฟกัสการจัดเก็บรายได้ที่สูญเสียไปแต่อยากให้โฟกัสรายได้ที่จะเข้าประเทศมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเงื่อนไขหรือเป็นเรื่องราวที่ครม.อนุมัติเรื่องของการนะครับฟรีวีซ่าเป็นระยะเวลาห้าเดือนก็อาจจะเป็นการทดลองก่อนแต่ก็ดีครับเพื่อให้ดึงนะครับการท่องเที่ยวเข้ามาก็ต้องรอดูต่อไปนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ